สวัสดีครับ ผมนายธราวุฒิสุริยารหัส ห้าสองหนึ่งห้าสองหกศูนย์หนึ่งหกหนึ่ง เรียนคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ เอกคอมพิวเตอร์ศึกษา วันนี้จะมาสอนการแต่งรูปด้วย PhotoScape นะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าโปรแกรมนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แก้ไขภาพ แล้วเราก็เลือกรูปที่ต้องการนะครับ
ไม่เห็นแล้ว ช่างแนะนำตัวยัง
แล้วเราก็เข้าที่เส้นขอบ ปรับความหนาตามจำนวนที่เราต้องการ
ข้างในด้านหน้าวะ ไม่รู้มึงเล่นเดี๋ยวดูว่าไหนสูงๆหน่อย
กดตกลง กดที่กรอบรูป เลือกความหนานะครับ แล้วก็กด
เฮ้ย
ตกลง แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
งั้นวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ